สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันในในเกม Roblox นั่นเอง ส่วนวันนี้เรามาเล่นกันใน map SCP สามศูนย์ศูนย์แปด ซึ่งบ้านนี้ความจริงผมไม่ได้สร้างเป็นแบบนี้นะครับ แต่นี่ มีคนคนหนึ่งมีประมาณหนึ่งคนเออนะที่เป็นผู้ชายเข้ามาไปปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็ไปสร้างบ้านเป็นของตัวเอง และอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิงก็เข้ามาแต่ตอนนี้ได้ออกไปแล้ว อุ้ยเกือบตก มองไม่เห็นทางเกือบตก ไม่ตอนนี้ผมอยู่คนเดียว ซึ่ง เพื่อก็ไม่มีใครมาหาผมสักที ความจริงบอกก็อยากไลฟ์สดอยู่แหละแต่ต้องร้อยถึงหนึ่งร้อย ผู้ติดตามก่อนถึงจะสามารถไลฟ์สดได้ ไม่งั้นมันก็จะเป็นการเสียเวลาเปล่า แม่บอก นี่ผมได้มาจุดไว้แล้วถ้าผมตายอด นี่คือบ้านที่แท้จริงของผม ตื้อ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 โคตรเงียบเหงา โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ จะเลี้ยงไม่ตรง ผมผมต้องทำตามประสงค์ของผู้หญิงคนนั้น จะเลี้ยงสร้างบ้านแล้วก็จะเลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์อันนี้เธอเป็นคนสร้างทำไมต้องสร้างกับ ให้มันตรง นี่ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำความจริงมันมีสามขวดแต่ผมเอาไปกินแล้วขวดหนึ่งเพราะผมเพราะว่า energy ผมเหลือน้อยมากประมาณไม่ถึงครึ่ง ประมาณสี่สิบกว่า ซึ่งผมอยู่กับประมาณตรงไหนวะ ซึ่งถ้ามองไปตรงนู้นมันจะมีกำแพงอยู่มันเป็นกำแพงสำหรับติดไงมันติด ทุกตอนที่ผมเกิดมาผมก็มาอยู่มันก็ผมก็มาอยู่แถวๆตรงนี้แล้ว แล้วผมก็สร้างบ้านจนมาถึงตอนนี้ yeah ความจริงมันมี เอส ซี พี เข้ามาในนี้ได้ด้วยแต่เนี่ยผมได้ใช้ทริคลับไงผมอะออกไปข้างนอกไปปุ๊บแต่มันก็มันติดหัวผมทำให้ผมก็เลยตีมันออกไปแล้วผมก็รีบปิดประตูตัวนึกว่านึกว่ามันจะเข้ามาได้ไง อยากให้คนอื่นมามากก็ตอนนี้อยู่คนเดียว ถ้ามันไม่มี เอส ซี พี ตัวขาดครึ่งมันก็ไม่สามารถเข้าทางนี้ได้อ้าวเข้าได้ เฮ้ย ผมจะมาหยิบอาหารไกลๆเพื่อเอาไปประทังชีวิต ผมก็มาหยิบแบบนี้ทุกวันแหละ ถ้าหาไม่เจอก็ เดี๋ยวถ้าหาไม่เจอก็กลับเข้าไปในบ้านอยู่ต่อ การอัปเกรดบ้านก็ไม่มี เพราะมันปลอดภัยแล้ว ทีนี้ถ้าไปเจอ ลา ถ้าไปเจอบอสนี่บอกเลยนะ บ้านพังแน่นอน บ้านที่เคยปลอดภัยกับ กลายมาเป็นบ้านที่ไม่ปลอดภัยเลย นี่มีด้านหลังด้วย โอ้ยแหลกแหลกถ่ายคลิปแหลก แล้วอาหารที่ถ้าผมหามาได้ผมก็จะไปตรงนู่น เพราะมันจะยังมีโรงอาหารอยู่ ผมเดี๋ยวผมก็จะมาเก็บอาหารต่อ ไปประทังชีวิต แล้วจะมาเก็บทำไมอาหารมีตั้งเยอะแยะ ไม่เป็นไรเพื่ออาหารหมดไง เยอะขนาดนั้นอยู่ได้เป็นหลายวัน เยอะขนาดนั้นอยู่ได้อยู่เป็นปีเลยก็ได้มั้งไอ้สัส แน่ อันนี้ เดี๋ยวผมไปเก็บอาหารไกลๆก่อน อ้อยอ้อย ออกไปดิ โอ้ โอ้ จบละ ออกได้แล้วครับ โอ้ยติดติดติด อืม ที่ผมมาอัดคลิปก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ถ้าเราพยายามเราก็สามารถสร้างบ้านที่สามารถปลอดภัยได้ถ้าเราพยายาม ซึ่ง ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะ มันมีเพียงแค่ทุ่งหญ้าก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 เนาะ แต่ พอเข้ามาในบ้านเท่านั้นแหละ ต้องตกใจเลย ต้องอ้าปากค้างแน่นอน ปิดประตู บ้านยังไงเนี่ย เอิมตรงนี้ เอออ๋อตรงนี้ไม่ใช่ อ๋อเจอแล้ว ผมก็ไม่ใช่เซียอะไรนี่แหละ แต่ผมก็เล่นเป็นนะ ผมก็เล่นเก่งอยู่ ไม่งั้นผมก็ไม่สามารถสร้างบ้านที่แบบนี้ได้ เซียนโทรศัพท์ ตรงนี้มันสามารถเข้ามาได้อะ นี่แหละปัญหา ผมเอาอะไรมากั้นดีเอาละ โอ้ยแหละ โอ้ย โอ้ยแหลกเกิน เกือบ โอ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกมาก พูดจริง เยสวันนี้ได้กล่องผสมพยาบาลมาเยอะเลย เอามาติดตรงนี้เพื่อไปสองอัน กล่องปฐมพยาบาลขนาดนี้ บอสมา ถึงแม้บอสจะตีเกือบตายแต่นี่ถ้าฮิวเลือดได้พร้อมอันพร้อมกันทุกครั้ง ยังไงก็ต้องมีอยู่รอดได้ตั้งหนึ่งชั่วโมงบ้างเลยนะแพทอยู่รอดได้หลายนาทีบ้างนะ แล้วเอาพวกนี้จะทำอะไรกันอืม วางที่ไหนต่อดี โอ้ ของเต็ม ทางวัดยังไม่มีใครแอบเลย เอาเน็ตช้ามาก ถ่ายคลิป ตอนนี้ผมถ่ายคลิปมันก็จะเป็นแบบนี้โอ้ อืม เก็บของตรงนี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปหาโต๊ะใหม่สิครับ ต้องไปหาโต๊ะใหม่แน่เลย เพื่อเพื่อเอามารองรับอาหารพวกนี้ อาหารเยอะขนาดนี้แล้วต้องไปหาโต๊ะใหม่อีกเหรอ ท่านผู้ชมหลายคนน่าจะคิดแบบนั้น แต่ผมสำหรับผมมันยังคิดว่ามันยังน้อยนะ เพราะไม่ว่ายังไงอ่ะ ผมกลับมาทุกครั้งอ่ะ เจอคนนั้นก็จะดีใจตลอดเพราะว่าอาหารกลับมาด้วยทำให้คนก็จะเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าอาหารในนี้จะไม่มีจะไม่เหลือเลยแม้แต่จีเดียวแถมไม่มีตังค์ไปซื้อด้วยเพราะผมขโมยไปหมด และบางครั้งผมอาจจะต้องขยายพื้นที่หน่อย เพื่อผมจะมาเอาอาหาร ชาวกัวชากังลาว นี่วางไปวางไป ผมไม่กลัวว่า พนักงานอีเกียจะมาหรอกเพราะดูฉัน โอ้ย นี่สูงถึงชั้น สูงเกินชั้นบนสุดมานิดหน่อย มันจะเข้ามาก็เรื่องของ มันจะเข้ามาก็บ้าเลย ถ้ามันเข้ามาได้ผมก็ยอมรับเลย ทีนี้ถ้าเป็นคืนแดงเดือดนี่ ก็มีโอกาสที่มันจะเข้ามาอยู่ แต่มันไม่มีทางกระโดดสูงกว่านี้หรอก ยังไงผมก็แทบไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาได้เปล่า อีกคีนี่ดาเฟอร์อยู่แดดนี่ทาเฟอร์ แน่ อาหารผม ตรงนี้ ถ้าใครมาอยู่ที่นี่บอกเลยนะ สวรรค์ที่แท้จริงรออยู่ ก็แทบไม่ต้องไปเอาอะไรเลยแทบไม่ต้องไปเอาถุงส้มเลย พี่ขอหยิบอาหารหน่อย โอ้ได้แค่นี้เอง งั้นเอาพวกนี้มากินเลยแล้วกัน โอ้ ยังหิวอยู่เลย ช่างมันไปกินของพวกนี้ ห้ามกินของพวกนี้ เดี๋ยวนี้ต้องไปหาใหม่เยอะ แถมต้องไปหาน้ำใหม่ ว่าของพวกนี้จะเป็นคนหามา เรากินได้เฉพาะของที่เราหา ห้ามกินของที่คนอื่นหา นี่ นี่คือ แต่ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมหามาเอง แต่ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมหา นี่ดูนั่งดูทีวีชิวๆ นี่คือบ้านแสนสุขของคนที่มา แล้วผมก็จะมาปิดคลิปอยู่แค่นี้เนี่ย พนักจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆว่าพนักงานอีเกีย คืนแดงเดือดปะ รอเลย สร้างบ้านกับ ผู้หญิง แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ออกแล้ว แล้วก็ไปหาอาหารมาเอง ในอีเกีย อี พี หนึ่งปะ เออ ไม่อะ เอาตั้งชื่อว่าพนักงานอีเกีย เจอพนักงานอีเกียไล่ตบ หมายถึงก่อนที่ ก่อนที่ผมจะคลิปผมโดนพนักงานอีเกียไล่ตบมา โชคดีนะที่ผมเข้าบ้านไว้ทัน และผมก็หิวเลือดด้วย โอ้ เอาอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ผมเป็นคนห้ามเอง ผมจำได้ เอา อันนี้โดนผมจะตั้งชื่อว่า ตกตึกแล้วเสียเลือดดีปะจะตั้งชื่อว่าตัวพนักงานอีเกียไล่ตบดีกว่า อุ้ยพนักงานอีเกียเอาอะไรดิ นี่นี่คือการ์ด การ์ดสองคนอยู่ตรงนี้แล้วใครจะเป็นคนเฝ้าตรงนี้วะ จะตั้งชื่อว่าพนักงานโดนพนักงานอีเกียไล่ตบ แต่ขอนั่งดูทีวีก่อน ให้ผมไม่ถ่ายว่าคลิปคลิปแรกที่ผมคิดหลังจากผมเจอทีวีคืออะไร คลิปแรกที่ผม อันแรกที่ผมคิดหลังจากเจอทีวีก็คือ อะไรวะ จอห์นวิกจอห์นวิกกำลังจะถือมีดและช้อนกำลังจะกินเค้ก <laughs> นั่นแหละคือสิ่งแรกที่ผมคิดหลังจากผมเจอทีวี เรื่องใครที่เจอบ้านหลังนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยมานั่งกินอยู่เฉยๆในพนักงานอีเกียได้เลย <laughs> แค่นี้ครับ